ส่วนที่บุรีรัมย์ต้องใช้คำว่าเดือดร้อนกันทั่วหน้ามาครบเลยค่ะอย่างกับบวรเลยค่ะบ้านวัดโรงเรียนเพราะทั้งชาวบ้านนักเรียนแล้วก็ทางพระสงฆ์บอกหน้าฝนทีไรถนนกลายเป็นคลองทุกทีแล้วเป็นแบบนี้3 ปีแล้วสุดท้ายอบต.ต้องมาร้องสื่อบอกสื่อช่วยหน่อยช่วยทำข่าวประชาสัมพันธ์ไปหน่อยเผื่อใครที่เป็นเจ้าของงบประมาณเขาจะใจดีให้งบกับเราบ้างมือหนึ่งต้องจับกระโปรงอีกมือหนึ่งหิ้วรองเท้าค่ะ
ครับ
แล้วก็เดินฝ่าน้ำท่วมขังบนถนนเส้นเดียวมีอยู่เส้นเดียวที่ใช้เป็นเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านแล้วหน้าฝนทีไรต้องตื่นเช้าเป็นพิเศษ เพราะกว่าจะเดินมาถึงถนนสายหลักกว่าเท้าจะแห้งแทบจะเข้าเรียนไม่ทันแม้ว่านักเรียนและชาวบ้านดอนดูแดงตำบลถลุงเหล็กอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เขาบอกว่าเขาจะต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้มา3 ปีแต่ก็ไม่มีใครชินหรอกค่ะเรื่องแบบนี้ไม่มีใครทำใจปล่อยผ่านได้แม้แต่สมาชิกอบต.ก็จนปัญญาต้องนำเรื่องนี้มาร้องกับสื่อมวลชนช่วยเป็นกระบอกเสียงหาแนวทางช่วยเหลือชาวบ้านให้หน่อย ทีนี้สาเหตุของน้ำท่วมเขาบอกมาจากชาวนาชาวบ้านที่ทำนาไม่ยอมเปิดให้น้ำลงลำห้วยยางเพราะต้องการกักน้ำไว้ใส่นาข้าวน้ำก็เลยไปเต็มถนนแบบนี้ล่ะค่ะ
เด็กไปโรงเรียน แล้วคนที่สัญจรเข้าบ้านนั้นเข้าออกยาก น้ำมันอย่างนี้ถ้าเราคุยกันเปิดน้ำ ฝั่งคลองได้ ตรงนี้มันก็จะหายก็เดินสะดวกสบายได้ แต่ตอนนี้มันมีปัญหาตรงนี้แหละ ตรงที่เขา ฝั่งข้างล่างเนี่ยเขาไม่เปิดน้ำให้
ชาวบ้านที่ทำนาเขาก็อยากได้น้ำเอาไว้อะค่ะเพราะเขาทำนาแต่ว่าคนที่เดินทางสิคะใช้รถใช้ถนนบนเส้นทางนี้จะทำยังไงล่าสุดรองนายกอบต.ถลุงเหล็กลงพื้นที่ติดตามปัญหานี้นะคะบอกว่าเดี๋ยวเบื้องต้นจะหาวิธีคุยกับชาวบ้านเพื่อให้เปิดน้ำลงคลองให้ก่อนแต่ถ้าเกิดไม่ได้เดี๋ยวต้องหางบค่ะเอางบประมาณมาวางท่อระบายน้ำหรือไม่ก็ทำถนนให้มันสูงขึ้นค่ะ